ดีจังไหนมันอยากไปน้ำเจ้ายง ก็ไปผู้เดียววะ
จะให้กูไปเที่ยวเนี่ยบักงาม
โอ้ทีมเบิกได้จังไหนวะยง มันก็สิย่างน้ำเจ้า
บ่ต้องมาส่ง
มันก็อยากไปน้ำแหล้ว
จับมันไว้เด้อ
วันนี้ยายจะไปไหนครับ
ยายจะไปกินบุญ
ได้จะไปยังกะ
กินบุญ
กินบุญ
เจ้า
แล้วบุญจะเลี้ยงเจ้า
พอมันตัว
ก็จิ้มทีมเวิร์กวะยง
เก่งแบ่งมาอยู่เด้อโอ้ยอันเก่งมาอยู่เด้อ
มาเก่งมาใส่
ไปแล้ว
อ้าวเราไปอยู่น้ำหมาป่ะมี่
มีแล้ว
มันก็อยากไปน้ำบ่หลบรถเนาะ
บักเจ้า ท้องไป ห้ามให้มันมาเด้อ
อันนี้มันบอกมันกับบ่เสียคือเก่ามันก็แล่นน้ำเจ้าคือเก่า
เจ้ามึงมา
<laughs> ข่อยอยากไปน้ำเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยายมายายไปแป๊บเดียวลูก
ก็จิ้มทีมเวิร์กวะยง เจ้าดอกนะคอยไปสิเลี้ยงคอยเนาะ
ไปไป
เฮ็ดจังไดวะเจ้าบุญตนบ่ขี่น้ำแหน่โอ้ขับรถเป็นเป็นส่งแท้เดี๋ยวนี้ ที่มาทีมเวิร์กเนาะไปน้ำกับบ่ได้เนาะ อิหยังมา
เอากันอีกก็ได้
บักอะไรนะ บักเหนียวก็อยากไป
ไปเลย
มึงจองเลยเหนียวจองเลย ไปแม่ <laughs> ไม่อยากไปน้ำ
โอ้ยตายแล้ว
ไม่อยากไปน้ำ
อันนี้แม่
ไม่อยากไปน้ำเจ้าไม่เจ้า เยี่ยม
ไป
ตรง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  เอาเจ้าเฮ็ดจังไหนเอาเจ้าจะออกบ้านไหนมื้อนี้ ต่ำมันรอด เออ
อันนี้อีเหรอ
นี่แหละครับ ยายจีมื้อนี้เราสิไปเที่ยวคาเฟ่มันอยากไปเที่ยว แต่เพิ่นบอกอยากเอาหลานไปนำดีๆแม่มันเผื่อเด้อแม่แม่ ไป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  ยายไปแล้ว <laughs> เอามันหลูไหม <laughs> มาแล้ว หยุดนะยง ยงจะไปไหนไม่ได้หรอก ได้ยงไม่ให้เจ้าไปด้วยประตูก็ล็อกไว้แล้ว เปิดปุ๊บกูแลนปั๊บอ่ะ
ยายสีดายายสีดา
บางทีมันบังหนาไปแล้ว
ได้ละบักกัน
บักกันนั้นอยู่นี้ ไม่ได้ดอก
โอ้บักแดงเลย
ยังไงเอา ยงลงมาเดี๋ยวนี้มาคุยกันก่อน เฮ้ย จิ้มที่เบิกเลยยังไงวะ ลงมาคุยกันก่อนนะเร็ว ยายครับอ้าวยายหายไปไหนวะ ยาย <laughs> เดี๋ยวไปด้วย เอามานี่มา มาบอกยายเร็วๆ เออมาบอกยาย บอกว่า บอกยาย บอกให้ยาย บอกยายเดี๋ยวคุยกับยายดีๆเร็วๆเออยายไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปแป๊บเดียวยายไปแป๊บเดียวลูก
ไปแป๊บเดียว
ยายไปนวดเฉยๆ
เออเดี๋ยวยายมา นั่งคุยกันเลยบัดนี้เออบอกกันให้มันจบเจือเร็วๆ
มาขอมือขอมือคุยรู้เรื่องว้าย
บอกแล้ว ไปด้วย <laughs> นี่ยัง
ถึงนาแม่พูดนะ ตีนมาเข้าเจ้าถึงนาพูดนะ
<laughs> ไม่มันไปนะ โดดตบหน้ายายเลยวะ โอ้บักหลานทรพี
โทษพี่หนี
ไม่ยอมใส่รถอีก <laughs> มันมาสนใจเจ้าแล้ว
ตีนกับยันนากูเนี่ย ไปใช้กับไปยากแท้ เว้ย โอ้ย ปวดเหลือเว้ย ไป กูดิ ไอ้ที่นั่งกูทุกบาทย่างเอารถเนาะ
เลย
ห่วย ตีนยันนากูเนาะมังหันปากข้าง กูเลยสิได้ท่าแปลงใหม่ โอ้ย ตีนเปียกๆไม่ยันนาแม่แม่มึงดู หามันนี่ไปเลยไปเขาควัก ไป มานั่งคนนะ
เออมาไปน้ำกลนออกไปมันไปขึ้นรถมาเนี่ย มันมายางดอกเออเดี๋ยวสิเบิ้งเดี๋ยวสิเบิ้ง
เบิ้งมันไว้เด้อ เราสิเปิดประตู
เปิดประตูได้บางเบิ้งกันหน่อยดอก มันแหงนน้ำยายอะเดี๋ยว
หลังบ้านหมดแล้ว
ยายไปแบ่งเฮ้บเฮ้บ จังหวะยายเปิดประตูนี่ละ ไอ้กูสิตามตาไปเห็นดอกเฮ้บมึงดูทันที เสียงประตู บ่ท่านได้ไปบ่ท่านได้ไป มองมาทางนี้มองมาทางนี้ก่อนมองกล้องมองกล้อง เฮ้ยยายเปิดประตูมาปะ บ่ไปบ่ไปบ่ไปมันรู้จะความอยู่มันรู้จะความอยู่อุ้ยอันนี้ก็ลุ่งซ่าเลยนี่ เดี๋ยวยายก็มา เดี๋ยวยายก็มา มาแล้วเดี๋ยวยายไปปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้ว มาด้านดอกสัว
บายบาย
เจ๊งเลยวะ อย่างวะปิดแผนเว้ยเว้อ
สองง่ายเขาให้แล้วป่านนี่
ไปผู้เดียวรถยางหัวได้ไหมเนาะ
เนี่ยแค่นี้